เอาข่าวดีๆด้านเศรษฐกิจมาเป็น กำลังใจกันหน่อยครับเผยไทยเห็นแสงสว่างปีหน้า รัฐจัดสารพัดปัจจัยรอกระตุ้นเนี่ยข่าวมาจากคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกและรัฐมนตรีพลังงาน บอกว่าในปีหกห้า ประเทศไทยจะเริ่มเห็นโอกาสต่างๆในการพลิกฟื้นสมรรถภาพทางเศรษฐกิจให้กลับมาดีขึ้น หลังจากเจอผลกระทบการระบาดโควิดมานานโดยเฉพาะ การเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันและมาตรการของรัฐบาลเกี่ยวกับการดึงดูดการลงทุน ซึ่งในปีหน้าจะเริ่มเห็นการลงทุนด้านเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น เริ่มจากอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาด ตามมาด้วยอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนสถานีอัดประจุไฟฟ้า และระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ หรือสมาร์ทกริด รวมถึงการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิตอลด้วยเชื่อว่าปีหน้า เป็นต้นไปจะค่อยๆเห็นโอกาสในการพลิกโฉมประเทศ โดยเฉพาะเรื่องสมรรถภาพทางเศรษฐกิจซึ่งเดิมดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนๆจะค่อยๆทยอยปรับตัวดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดมาจากการเตรียมตัวและเตรียมพร้อมในการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาล อีกด้านหนึ่งข่าวมาจาก บริษัทศูนย์วิจัยกสิกรไทยคุณณัฐพรตรีรัตน์ศิริกุล บอกว่าได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยปีหกสี่ หลังจากมีแนวโน้มดีขึ้นโดยปรับเพิ่ม จี ดี พี จากติดลบ ศูนย์จุดห้า เป็นขยายตัวบวก ศูนย์จุดสอง หลังจากคลายล็อกดาวน์เร็วขึ้นและเร่งฉีดวัคซีนมากกว่า ที่ประเมินไว้ รวมทั้งไทยจะเปิดประเทศรับต่างชาติเที่ยวไทยในวันที่หนึ่งนี้ ทำให้สร้างบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยให้ประชาชน และทำให้การปรับ ตัวคาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติปีหกสี่ จาก หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น คน เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีคุณณรงค์ส่วนเรื่องผลกระทบจาก น้ำท่วมเนี่ย ศูนย์วิจัยเขาบอกว่าได้ประเมินสถานการณ์น้ำท่วมของไทยส่งผลกระทบเศรษฐกิจไทยปีหกสี่ ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก ของ จี ดี พี เอ่ออันนี้ก็เป็นผลกระทบจากน้ำท่วม อ่านี่เรื่องเศรษฐกิจ